เอาละค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการที่ว่าตัดเสียงร้องนะคะ ในโปรแกรม Audacity นะคะ <laughs> Audacity Audacity อะไรสักอย่างนึงนะแล้วแต่แล้วแต่จะออกเสียงแล้วกันนะคะ ก็อันนี้เขาก็จะเป็นโปรแกรมที่สามารถที่จะตัดเสียงร้องได้ก็คือว่าเราเปิดไฟล์ใช่ไหมคะ กดที่ Open เลย พอ Open สมมติว่าคุณอยากได้เพลงอะไร แต่ว่าอันนี้ต้องเป็นไฟล์เว็บเท่านั้นนะคะ สมมติว่าอ่ะวันนี้พิมพ์จะลองตัดเสียงเพลงนี้ดูอ่ะอย่าเพิ่งคุยตอนนี้นะ ของโรสศิรินทิพย์นะคะ มาลองดูมันก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ก็โอเคโอเคโอเคไป เราเป็นคนง่ายๆนะคะ จากนั้นเราก็ Effect พอ Effect ปุ๊บ กดดาวลงไปอีกนะคะ มันจะอยู่ตรงคำว่า Vocal Remover โอเค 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 เราโอเคทุกอย่าง เรามาลองดูนะคะว่าคลิปนี้แบบเสียงจะเป็นยังไงนะ มันก็ขยายได้ แต่ไม่เอา จะดูเนื้อ
เธอแค่โทรมาทักทายขอร้องเธออย่าเพิ่งเลย ไม่เคยทำใจได้เลยเราจบกันแล้วก็รู้ กลัวแพ้จะเรียกกันว่าเรา กลัวแสดงว่าในใจฉันยังเหมือนเก่า ให้ฉันทำใจอีกนิดหนึ่ง อย่าเพิ่งคุยกันเลยตอนนี้ ยังรับความจริงไม่ไหวพยายามแล้วก็ทำไม่ได้สักที เรารักกันมานานข้ามปีจะให้ลืมแค่ข้ามวันเธอฝืนเป็นห่วงกันเชื่อฉันเธอวางสายไปดีกว่า ฉันไม่ใช่คนแข็งแรงฉันแกล้งทำไม่ ค่อยเก่ง หรือคงผิดที่ฉันเองที่ไม่ได้เก่งอย่างเธอ ให้ยิ้มกลบเกลื่อนได้เนียนเหมือนเธอ ให้คุยกันเหมือนตอนที่เราเพิ่งแรกเจอ ไม่ไหวจริงๆเธอขอร้องอย่าเพิ่งคุยกันเลยตอนนี้ยังรับความจริงไม่ไหวพยายามแล้วก็ทำไม่ได้สักที เรารักกันมานานข้ามปีจะให้ลืมแค่ข้ามวันเธอคิดเป็นห่วงกันเชื่อฉันเธอวางสายไปดีกว่า ฉันไม่ใช่คนแข็งแรงฉันแกล้งทำไม่ค่อยเก่ง หรือคงผิดที่ฉันเองที่ไม่ได้เก่งอย่างเธอ ให้ยิ้มกลบเกลื่อนได้เนียนเหมือนเธอ ให้คุยกันเหมือนตอนที่เราเพิ่งแรกเจอ ไม่ไหวจริงๆเธอขอร้อง อย่าเพิ่งคุยกันเลยตอนนี้ยังรับความจริงไม่ไหวพยายามแล้วก็ทำไม่ได้สักที เรารักกันมานานข้ามปีจะให้ลืมแค่ข้ามวันอย่าฝืนเป็นห่วงกันแต่หัวใจของฉันมันก็เลือกจำ ขอบคุณที่ยังโทรหา แต่อย่าคุยกันดีกว่า
อ่ะ มีแถมนิดหน่อย ก็ประมาณนี้แหละค่ะ มันจะตัด มันจะเหลือเสียงนักร้องอยู่นิดนึงอะนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ขยายดูให้เต็มๆเลย มันสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง มันจะเหลือเสียงนักร้องอยู่นิดๆหน่อยนะคะ ก็ลองเรียนรู้ไปแล้วกันค่ะ เอฟเฟกต์เยอะแยะมาก แล้วก็มีการปรับในเรื่องของคีย์ด้วย แต่ว่าอันนี้ก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ไปแล้วล่ะค่ะ เราเจอกัน มีอะไรก็ถามมา บ๊ายบายค่ะ